สวัสดีครับเพิ่งรับฟังครั้งแรกครับหลังจากไปดูย้อนหลังมาหลายคลิปโอ้ขอบคุณมาก ฉุกคิดแล้วก็ แล้วก็ช่วยกันเผยแพร่นะ เอาเอาสยามไว้ก่อนเอาเอาประเทศชาติไว้ก่อนเอาส่วนรวมตามมาแล้วเราส่วนเรื่องส่วนตัวไว้ที่หลัง นะเราต้องร่วมมือร่วมใจกันแล้วล่ะเขมรแม่งเคมเยอะเหลือเกินไม่ไหว ถ้าเราเราแค่มันไม่มีกษัตริย์มันก็จบแล้วทีนี้ว่ามันดันจะไปเคมกษัตริย์เราไปเป็นกษัตริย์เขมรเนี่ยโอ้ รับไม่ได้นะ รับไม่ได้ตอนนี้เริ่มรับไม่ได้แล้ว แต่มันไม่ได้เกิดจากไอ้พวกนั้นไงกลายเป็นมันเกิดจากไอ้นักวิชาการบ้านเราเอง ด้อยค่ากษัตริย์เราเอง เล็กหน่อยมันก็จะบอกว่าไอ้ บรรดากษัตริย์ของเราเนี่ยก็คือพวกเขมรมาก่อน จบ จบเฮเลยนะ ท่านเอ๋บอกว่าน่าเจ็บใจด้วยคนแบบนี้ ประมาณนั้นแหละครับ ท่านฉลองกาชัย การฝากรองเท้าตกปากนักออก ขอขอฝากรองเท้าใช่ไหมขอฝากรองเท้าตกปากนักวิชาการหน่อยน่าโมโหนะ ผมว่าเราเราต้อง ต้องตื่นตัวเรื่องประวัติศาสตร์กันแล้วล่ะ ไม่ไหวแล้วล่ะนะเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยแหละหลักฐานผมเยอะนะ เออ ก็ก็ต้องทำอย่างนั้นนะเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะท่านฉลองกาชัยท่านมาเรียนรู้กับผมแล้วนี่นะท่านเข้าใจนะเออเพราะว่าคนที่มาเรียนรู้กับผมเนี่ยผมจะปูเรื่องประวัติศาสตร์ก่อนนะ ท่านฉลองกาชัยมาล่าสุดเนี่ยแหละคนล่าสุดกับท่านประภาสนะ ขอบคุณมากนะที่มั่นใจนะเรียนรู้แล้วไปใช้ได้เพราะว่าถ้าผมพูดอะไรผิดเนี่ยท่านก็จะรู้คนที่เรียนรู้ไปเนี่ยจะรู้ว่าผม ใช้ไม่ได้หรือโอเคถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ฝากรองเท้าตบหน้ามันใช่ไหมเออ <laughs> ไว้เจอมันกัน ท่าน ท่านจัน อัชวินสวัสดีครับอาจารย์ติดตามครับขอบคุณมากครับยินดีครับท่านนดินทร์กุหลาบแก้วสวัสดีครับครูและเพื่อนๆต้องขอโทษเพื่อนๆข้างบนด้วยนะมันเลยมาแล้วผมไม่ได้ทักทายนะต้องขออภัยส่วนความคิดเห็นถ้ามีก๊อปมาเดี๋ยวถามได้ ผมว่าลุยได้ลุยได้ อาจารย์ครับคนนี้มั่วมากเลยฟังแล้วรู้สึกเราโง่ไปด้วยอ่าใช่ครับบิดเบือนประวัติศาสตร์ชาติไทยยกย่องชาติอื่นถ้าคนไทยไม่ช่วยกันน่าเป็นห่วงมากใช่ครับขอบคุณมากท่านสิงหาครับขอบคุณมาก ท่านพุทธิพันธ์กราบสวัสดีครูครับกราบสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ ท่านสิงหาลองดูตัวอักษรของที่พบในเวียงกุมกามที่ผมแชร์ส่งให้นะครับโอเคขอบคุณมากไม่เอกไม่โทรไม่ ทะเลาะกันนะไอเวียงกุมกามนั่นก็ทะเลาะกัน อาจารย์กล่องแก้วทะเลาะกับคนอื่น คืออะไรมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้น อย่าเราอย่าไปยึดตัวเราว่าเราถูกนะแล้วเราก็ไปบอกว่าคนอื่นไม่ถูก เฮ้ยเหนื่อยนะ ผมไปเจอมาหมดแล้วนะเหนื่อยอะผมว่า รองเท้าเปลี่ยนไม่รู้กี่คู่ ท่านนกเทียมจันทร์สวัสดีครับครูและเพื่อนๆสวัสดีครับ ท่านพรชุดาอินฟ้าแสงเขากำลังเขียนละครให้ช่องไหนคะประวัติศาสตร์ของชาติไหน แน่คะอืมใช่บิดเบือนชนิดแบบรับไม่ได้เลยอ่ะ ผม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 รู้ความจริงไงที่ผมถึงพูดไง ก็ดูที่ว่าเขาจะแถเล่นละครกันไปอีกเท่าไหร่แต่ตอนนี้มันลุกคืบรอบด้านไงคือนอกจากว่ามันเป็นตัวส่งส่งสารไอ้คนรับสารไปแล้วก็ไปไปแปลไปแปลงสารให้ไอ้พวกต่างชาติลงมาลุยประเทศเราเท่ากับว่าไอ้คนที่อยู่ในประเทศเรานี่แหละส่งมีดนะส่งข้อมูลให้ ให้ย้อนกลับมาแทงคนของเราเองอะ ประมาณนั้นนะครับขอบคุณมากครับท่านพรชุดาอินฟ้าแสงครับ มันเป็นอย่างนั้นน่าโมโหน่าโมโห พวกนี้พยายามบิดเบือนอย่างร้ายแรงใช่ครับตอนนี้ดึงสถาบันลงไปแล้วไง จะแปลงสถาบันเป็นเขมรแล้วไงนะ บิดบิดเป็นเกลียว ละครับใช่ครับนะท่านพุทธิพันธ์ก็เรียนรู้ผมไปแล้ว ถึงบอกว่าเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดแน่นอนเพราะว่าผม ผมไม่ได้ไม่ได้คือเรียกไม่ได้ ชาตินิยมแล้วก็จะไปดิสเครดิตต่างชาตินะแต่ว่าเนี่ยเราปกป้องความจริงความถูกต้องของเรา ดีที่สุดแล้วนะก็คือต้องลงความรู้มาให้หรือว่าใครที่มาเรียนรู้กับผมเนี่ย ผมก็จะให้ความรู้ผมไม่สนใจหรอกเรื่องพระเครื่องเท่าไหร่หรอกคือผมต้องการดึงทุกคนนะเข้ามาสู่ประวัติศาสตร์มากกว่าเราต้องปกป้องตรงส่วนนี้แล้วเราก็จะสามารถเอาความรู้ส่วนหนึ่งไปใช้กับพระเครื่องได้นะอันนั้นมันเป็นเรื่องรอง ท่านวรลบโพธิโนสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ลบครับ ท่านสิงหาบอกอะไรนะบิดเป็นเกลียวอืมโหมันบิดเยอะไอ้พวกนี้ เออแล้วก็บอกเออเนี่ย อะไรนะต้องเปลี่ยนจากนักประวัติศาสตร์เป็นนักบิดอ๋อ <laughs> ตัดประเด็นเดียว ติดตัดประเด็นเดียวที่ที่สำคัญที่สุดใช่ครับ เขมรอย่างเดียวนะ แก่นกับพีเปลือกไอ้พวกนี้ชอบเปลือกเป็นเป็นมอด เป็นมอดของประเทศเราใช่มันรู้แต่เปลือกไงแล้วมันก็บิดบิดไง ถ้ามันรู้จักแก่นแล้วมันจะเข้าใจอย่างที่เราเข้าใจ ท่านการนิธิเสมอศรีในจารึกไม่มีบอกเลยครับว่าชัยวรมันคือเขมร ทำไม คนในคลิปบอกว่าเป็นเขมรใช่ ไม่มีใครบอกเลยโจต้ากวานไปเข้าเฝ้ากษัตริย์ไม่ได้บอกกษัตริย์เขมร เขมรมันไม่มีกษัตริย์มันคิดยังไงมันจะไปแปลความหมายหรือว่าแปลตัดตรงส่วนคำว่ากษัตริย์สยามออกไปไปเฝ้ากษัตริย์ที่เมืองพระนครเมืองพระนครกษัตริย์เมืองพระนคร กษัตริย์สยามไม่ใช่กษัตริย์เขมรเขมรเป็นทาสอยู่ในเมืองพระนครนั่นแหละก่อนที่จะกบฏนั่นแหละนะ ท่านวิริยะจันทร์สวัสดีครับ ท่านพุทธิพันธ์บอกพ่อขุนรามคิดอักษรใหม่แล้วไม่เปลี่ยนคำละครับมั่วสุดๆอืมใช่ ก็ นะเออความหมายของคำต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสยามอยู่หมดเลยนะพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยพ่อขุนรามอย่างเงี้ยรามมาทางภาษาไทยอยู่แล้ว นะอย่างรามายณะหรืออะไรพวกนี้ก็ถึงของสยามทั้งนั้นไง อันว่าพระลักษณ์สุริยะวงศ์ พระลักษณ์เป็นน้องพระราม พระรามเป็นกษัตริย์พระลักษณ์เป็นน้องกษัตริย์ มาจากตระกูลสุริยะวงศ์สุริยะวงศ์เป็นต้นตระกูลกษัตริย์ของสยามปทุมสุริยะวงศ์ แต่ นี่อะไรนะ รามายณะเนี่ยเกิดในอินเดียพ่อง <laughs> อินเดียมันรู้จักวงรามายณะเหรอถ้ามันไม่ใช่คนสยาม เออ ตลกไหมบ้านเราแม่งเตะหมูเข้าปากหมา นะ น่าสงสารนะนักประวัติศาสตร์ชาติไทย อันว่าพระลักษณ์สุริยะวงศ์ยังไม่ปรงชีวันสังขาร เออ หมายความว่าอะไรนักวิชาการไทยอ้างคำว่าพระบาทหรืออีกหลายคำไทยยืมมาจากเขมรฟังและอ้วกพุ่งใช่ พระบาท พระบาทพระบาทสมเด็จตอนนั้นนโรดมยังใช้เจ้านโรดมสีหนุ นะอย่าลืมว่าเขาได้ฉัตรห้าชั้นไปนะถ้า ถ้าใครได้ฟังอยู่ฉัตรห้าชั้นเทียบเท่า เจ้าเมืองนะ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าให้ไปแค่ ห้าชั้นนะไม่ได้ให้เขาไปตั้งเป็นประเทศใหม่ในปัจจุบันนะ ห้าชั้นเท่าเทียบเท่าเจ้าเมืองนะ ท่านขุนพัฒน์คนที่ด้อยค่าประเทศตัวเองช่างไม่สำนึกเสียเลยอุ้ยมันสนุกปากมันจะตายพวกนี้ นะมันคิดว่ามันเก่งอ่ะ เออเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเขาก็คิดว่าเขาเขาเจ๋งสุดแล้วอ่ะ เราก็ เราก็ได้แต่ทำใจนะแต่เราก็ได้แต่บอกคนคนไทยด้วยกันเนี่ยให้ให้ระวังระวังคนพวกนี้ไว้ นะมันทำลายล้างเราจากภายในอ่ะ บิดเบือนประวัติศาสตร์ให้เด็กรุ่นหลังสอนใน สอนในบ้านในเมืองเราอ่ะและไอ้คนพวกนี้มันเป็นครูบาอาจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรหรือเข้าไปอยู่ในราชบัณฑิตยสภาหรืออะไรก็แล้วแต่ ยิ่งต้องระวังนะไอ้คนที่มันจะส่งออกข้อมูลถ้ามันส่งยาพิษออกมาเนี่ยใช่ไหม นะเหมือนวัสกะพราหมณ์ที่เคยยุให้ลูกหลานกษัตริย์ทะเลาะกันเองฆ่ากันเองอ่ะ นี่แหละคือสิ่งที่มันจะย้อนกลับคืนมาที่เรากำลังจะเผชิญอยู่นะผมมองเห็นสิ่งนี้นะผมถึงออกมาเตือนนะ ท่านบุญเชิดพึ่งทองแชร์ให้เพื่อนดูแต่เพื่อนดูไม่ได้ครับอาจารย์อ๋ออาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันครับเดี๋ยวคงมี YouTube นะท่านคนพันเอ็กท่านนิรันดร์เขาเอาไปแชร์ หรือว่าท่าน ใน ท่านเป็ดก็เอาไปแชร์ให้หลายคนช่วยนะใครตัดคลิปได้ติดต่อเลยนะผมว่าเวลานี้เนี่ยมัน ไม่ใช่ว่าผมทำเพื่อตัวเองอยากดังหรืออะไรหรอกเราต้องช่วยกันนะนะไม่งั้นเราจะไม่เหลือกล้วยอ่ะข้างคาวกินกล้วยมันก็เคมไปแล้ว เคมไปไปรับแขกบ้านแขกเมืองว่ามันเป็น มันเป็นเพลงของมันนะ <laughs> นะอีกหน่อยมันก็เคลมไปหมดอ่ะนะ ท่าน คุณพัฒน์บอกว่าผมรักและเทิดทูนพระมหากษัตริย์และประเทศไทยครับอืมครับใช่ครับ แต่ตอนนี้เรากำลังโดนด้อยค่าไงประเทศชาติเรามันโดนด้อยค่า นะจากกลุ่มนักการเมืองก็ดีหรืออะไรก็ดีมันอาจจะทำเป็นทีมกันนะเราต้องระมัดระวังอย่างน้อยเราก็ต้องปกป้อง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เอาไว้ก่อนกันแล้วกันดังนั้นก็ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะถ้าเราไม่มีชาติไม่มีกษัตริย์แล้ว ไม่มีศาสนาแล้วเราก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหนกันนะประเทศไทยสมบูรณ์ที่สุดนะ ดีที่สุดแล้วสำหรับเรานะ ผมก็เคยไปมาต่างประเทศก็เคยอยู่ มันไม่อบอุ่นเท่าอยู่บ้านเรานะไปเป็นพลเมืองชั้นสองหรืออะไรเงี้ยเราก็ ลำบากใจนะเราอยู่บ้านเราเราอยากจะได้กินอะไรกินอยากจะไปไหนไปนะ นะเราเราดีที่สุดแล้วประเทศเราดีที่สุดแล้วนะอย่าไปทำลายนะช่วยกันรักษาไว้โอเค คืนนี้ก็เลยเวลามามากหนึ่งชั่วโมงกับสี่สิบแปดนาที ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้อะไรจากการชมจากการดูได้ฉุกคิดก็ยังดีช่วยกันแชร์ช่วยกันทำให้ดีช่วยช่วยอะไรไม่ได้ก็ช่วยช่วยแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้นะโอเคคืนนี้ก็รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆสมชายนันสาคร ขอจบรายการ แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่พรุ่งนี้สองทุ่มเหมือนเดิมคืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ